ยกนะ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ยังเป็นเป็นอยู่ช่วงช่วงหัวอยู่ที่ น้ำที่สองแล้วก็คั้นอีกอันนี้เขาเรียกว่าเริ่มจะเป็นส่วนของหางกะทิแล้วนะคะ ค่ะนะคะสุมิตาก็นะคะเดี๋ยวคั้นน้ำกะทินะคะน้ำกะทิขาวๆข้นๆนะคะ แต่สมัยนี้เนาะถ้าเราไปซื้อนะไปซื้อสำเร็จเลยหัวกะทิอันแรกนะคะเราคั้นออกมาแล้วสำหรับที่จะไปโรยนะคะราดหน้ากะทินะคะ ส่วนน้ำที่สองนะคะนี้ สุมิตาอันนี้เขาเรียกว่ากระชอนนะคะกระชอนเนาะนะคะ เทใส่หม้อ ก็จะได้การใช้งานค่ะเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดว่านะ ใช้อีกแบบนึงนะคะที่เขาเรียกว่ามือแมวเนาะ เส้นมะพร้าวเขาก็จะคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวเราคั้นน้ำที่สองต่อนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมแบบรายจ่ายไปในตัวเนาะเพราะบ้านเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วจ้า อันนี้สุมิตาก็ทำคลิปสามนาทีนะคะอันนี้มะพร้าวนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้สุมิตากำลังอยู่ในครัวค่ะ พบกันที่ในครัวนะคะ กำลังทำอะไรอยู่น้ำกะทินะคะน้ำกะทิขาวๆข้นๆนะคะ แต่สมัยนี้เนาะถ้าเราไปซื้อนะไปซื้อสำเร็จเลยน้ำกะทิเพื่อที่จะเอาไปนะคะเอาน้ำกะทิเขาไปผัดกับข้าวเหนียวนะคะจะทำข้าวต้มมัดได้วันนี้นะคะ หัวกะทิอันแรกนะคะเราคั้นออกมาแล้วสำหรับที่จะไปโรยนะคะราดหน้ากะทินะคะ ส่วนน้ำที่สองนะคะ นะคะใช้กระต่ายขูดมาลักษณะเส้นนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะปนๆหน่อยเนาะทำให้ได้น้ำกะทิเยอะหน่อยนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับเปียกนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นเป็นอยู่ช่วงช่วงหัวอยู่ที่ที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ไม่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปแต่ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนเลยนะคะมะพร้าวอ่อนเลยเขาก็จะไปน้ำกะทินะคะน้ำกะทิขาวๆข้นๆนะคะ แต่สมัยนี้เนาะถ้าเราไปซื้อนะไปซื้อสำเร็จเลยจัดรายจ่ายไปในตัวเนาะเพราะบ้านเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วจ้า อันนี้สุมิตาก็ทำคลิปสามนาทีนะคะ อันนี้มะพร้าวนะคะจัดรายจ่ายไปในตัวเนาะเพราะบ้านเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วจ้า อันนี้สุมิตาก็ทำคลิปสามนาทีนะคะ อันนี้มะพร้าวนะคะอันเขาเรียกว่าใช้กระต่ายนะคะใช้กระต่ายขูดมะพร้าวจ้านะคะแล้วเขาก็จะเป็นนะคั้นให้เราเสร็จเรียบร้อยเราก็ได้น้ำกลับมาเนาะเพื่อนๆนะคะ ได้น้ำกลับมากะทิสดนะคะ จัดรายจ่ายไปในตัวเนาะเพราะบ้านเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วจ้า อันนี้สุมิตาก็ทำคลิปสามนาทีนะคะ อันนี้มะพร้าวนะคะมะพร้าวที่จะใช้โรยหน้าขนมเนาะก็ต้องเป็นมะพร้าวที่นะฮะ เอ่อเขาเรียกมะพร้าวมะพร้าวถิ่นทึกเนาะนะคะ มะพร้าวเขาเรียกว่าใช้กระต่ายนะคะใช้กระต่ายขูดมะพร้าวจ้ะนะคะคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ มะพร้าวที่จะใช้โรยหน้าขนมเนาะก็ต้องเป็นมะพร้าวที่นะฮะ เอ่อเขาเรียกมะพร้าวมะพร้าวถิ่นทึกเนาะนะคะ มะพร้าวนี้ อ่าสีตาอันนี้เขาเรียกว่ากระชอนนะคะกระชอนเนาะนะคะ เทใส่หม้อ ก็จะได้นะก็ใช้เวลาไม่นานค่ะเพื่อนๆนะ ประหยัดประหยัดที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ไม่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปแต่ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนเลยนะคะมะพร้าวอ่อนเลยเขาก็จะไปออกมาเป็นเส้นยาวหน่อยนั่นคือไว้สำหรับ โรยหน้าขนมนะอันนี้ก็ถึงตาก็นะคั้นไปด้วยเนาะคั้นไปด้วยคุยไปด้วยนะคะมะพร้าวที่จะใช้โรยหน้าขนมเนาะก็ต้องเป็นมะพร้าวที่นะฮะ เอ่อเขาเรียกมะพร้าวมะพร้าวถิ่นทึกเนาะนะคะ มะพร้าวใช้กระต่ายขูดมะพร้าวเอาแบบโบราณเนาะแต่ก่อนนะถ้าบ้านใครมีมะพร้าวเนาะนะคะ ก็ เอาลงมาปลอกนะคะปลอกเสร็จเนาะ เป็นส่วนผสมนะคะของการทำขนม การทำขนมที่ต้องใช้มะพร้าวอ่อนเช่นพวกสาคูเปียกข้าวเหนียวปิ้งนะก็ใช้เวลาไม่นานค่ะเพื่อนๆนะ ประหยัดประหยัดน้ำกะทินะคะน้ำกะทิขาวๆข้นๆนะคะ สมัยนี้เนาะถ้าเราไปซื้อนะไปซื้อสำเร็จเลยนะก็ใช้เวลาไม่นานค่ะเพื่อนๆนะ ประหยัดประหยัดน้ำที่สองเราก็คั้นอีกอันนี้เขาเรียกว่าเริ่มจะเป็นส่วนของหางกะทิแล้วนะคะ ค่ะนะคะสุมิตาก็นะคะเดี๋ยวคั้นก็ต้มมัดเนาะอันนี้พูดถึงนะคะพูดถึงมะพร้าวเนาะอันนี้สุมิตานั่งขูดเองนะคะนั่งขูดเอง นะใช้โบราณเขาก็จะเป็นนะคั้นให้เราเสร็จเรียบร้อยเราก็ได้น้ำกลับมาเนาะเพื่อนๆนะคะ ได้น้ำกลับมากะทิสดนะคะ หางกะทิต่อนะคะค่ะก็คงจะจบนะคะจบเท่านี้นะคะ อันนี้คือขูดมะพร้าวคั้นน้ำกะทิที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ไม่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปแต่ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนเลยนะคะมะพร้าวอ่อนเลยเขาก็จะไปการใช้งานค่ะเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดว่านะ ใช้อีกแบบนึงนะคะที่เขาเรียกว่ามือแมวเนาะ เส้นมะพร้าวเขาก็จะ นี่เราคั้นเองนะคะขูดเองคั้นเองค่ะ บ้านเรามีต้นมะพร้าวนะคะต้นมะพร้าวเราก็ขูดเองคั้นเองการใช้งานค่ะเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดว่านะ ใช้อีกแบบนึงนะคะที่เขาเรียกว่ามือแมวเนาะ เส้นมะพร้าวเขาก็จะออกมาเป็นเส้นยาวหน่อยนั่นคือไว้สำหรับ โรยหน้าขนมนะอันนี้ก็ถึงตาก็นะคั้นไปด้วยเนาะคั้นไปด้วยขูดไปด้วยนะคะ นะคะใช้กระต่ายขูดมาลักษณะเส้นนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะปนๆหน่อยเนาะทำให้ได้น้ำกะทิเยอะหน่อยนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับ อันนี้ก็ยังเป็นเป็นอยู่ช่วงช่วงหัวอยู่ที่หางกะทิต่อนะคะอ่ะก็คงจะจบนะจบเท่านี้นะคะ อันนี้คือขูดมะพร้าวคั้นน้ำกะทิหางกะทิต่อนะคะอ่ะก็คงจะจบนะจบเท่านี้นะคะ อันนี้คือขูดมะพร้าวคั้นน้ำกะทิน้ำกะทินะคะน้ำกะทิขาวๆข้นๆนะคะ แต่สมัยนี้เนาะถ้าเราไปซื้อนะไปซื้อสำเร็จเลยนะ น้ำที่สองเราก็คั้นอีกอันนี้เขาเรียกว่าเริ่มจะเป็นส่วนของหางกะทิแล้วนะคะ ค่ะนะคะสุมิตาก็นะคะเดี๋ยวคั้นหางกะทิต่อนะคะค่ะก็คงจะจบนะคะจบเท่านี้นะคะ อันนี้คือขูดมะพร้าวคั้นน้ำกะทิ นะคะใช้กระต่ายขูดมาลักษณะเส้นนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะปนๆหน่อยเนาะทำให้ได้น้ำกะทิเยอะหน่อยนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับ <laughs> เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ คั้นคั้นกะทิค่ะคั้นกะทินะคะ คั้นกะทิอยู่จ้านะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะเพื่อนๆนะ ประหยัดประหยัด นี่เราคั้นเองนะคะขูดเองคั้นเองค่ะ บ้านเรามีต้นมะพร้าวนะคะต้นมะพร้าวเราก็ขูดเองคั้นเอง อันนี้ก็ยังเป็นเป็นอยู่ช่วงช่วงหัวอยู่ที่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้สุวิตากำลังอยู่ในครัวค่ะ พบกันที่ในครัวนะคะ กำลังทำอะไรอยู่ <laughs> เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ คั้นคั้นกะทิค่ะคั้นกะทินะคะ คั้นกะทิอยู่จ้านะคะ อยู่นะคะ พูดถึงเนาะถ้าเราใช้มือแมวขูดนะคะใช้มือแมวขูด เอาไว้สำหรับโรยหน้าขนมนะคะ มาคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ เขาก็จะเป็นนะคั้นให้เราเสร็จเรียบร้อยเราก็ได้น้ำกลับมาเนาะเพื่อนๆนะคะ ได้น้ำกลับมากะทิสดนะคะ เป็นส่วนผสมนะคะของการทำขนม การทำขนมที่ต้องใช้มะพร้าวอ่อน เช่นพวกสาคูเปียกข้าวเหนียวเปียกอะไรจ่ายไปในตัวเนาะเพราะบ้านเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วจ้า อันนี้สุมิตาก็ทำคลิปสามนาทีนะคะ อันนี้มะพร้าวนะคะ อันนี้เราคั้นเองนะคะขูดเองคั้นเองค่ะ บ้านเรามีต้นมะพร้าวนะคะต้นมะพร้าวเราก็ขูดเองคั้นเองเปียกนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะคะที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ไม่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปแต่ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนเลยนะคะมะพร้าวอ่อนเลยเขาก็จะไปนะคะเดี๋ยวเราคั้นน้ำที่สองต่อนะคะขอบคุณนะคะที่รับชม